อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้อง วันนี้สายเขียวเกษตรจริงจังเรา พามาชมสวน ยามบ่ายพี่น้องบ่าย2 โมง ร้อนเปรี้ยงๆยามเราร้อนแบบนี้แล้วก็ มีต้นไม้พี่น้อง4 ปี นี่ต้นสูงๆเนี่ยนะ4 ปีพี่น้องต้นสักเนี่ย4 ปี ตรงนี้ไม่ค่อยได้แท่ง เพราะว่ามันโดนเคยมีต้น ดับเบิลเอพี่น้อง ต้นดับเบิลเอนี่4 ปีเหมือนกัน เดี๋ยวพาดูต่อ4 ปีนี่พี่น้องนี่ ดู4 ปีดับเบิลเอนะ คราวนี้ มันก็ยาวสูงกว่าต้นสัก ต้นสักของผมก็สู้ไม่ได้แล้วปีที่4พี่น้อง โดนปิดหัว ต้นดับเบิลเอก็โอนมาบังแสงแดดบนหัวพี่น้อง ต้นฝั่งนี้ก็เลยไม่ค่อยโตเลยพี่น้อง ต้นริมๆเนี่ย มันจะไม่ค่อยโตหรอกเพราะว่าไม่ได้แท่ง โดนต้นดับเบิลเอเบียด แข่งเนี่ย แข่งทั้งแสงแดดทั้งอาหารพี่น้อง ต้นดับเบิลเอแต่มีประโยชน์นี่เป็นฟืนได้ด้วย แล้วก็ ทำ เล้าคงเล้าไก่ที่อยู่อาศัยชั่วคราวได้พี่น้อง ถ้าจะให้ดีก็แช่น้ำไว้ก่อน ไล่แป้งออกให้หมด แต่คนญี่ปุ่นเขาเอาไม้ไปลนไฟไล่แป้งลนไฟพี่น้อง ไม่ไหม้เกรียมๆเลย นี่เตาเผาถ่านผม จะย้ายมาเผาตรงนี้ ต้นดับเบิลเอเป็นแถวเลย ยาวประมาณสัก50 เมตรพี่น้องนี่แถว พวกปลูกต้นสักแนวนี้นะ4 เมตรพี่น้อง4 เมตรระยะ4 เมตรแต่ระยะด้านลึกเนี่ย2 เมตรพี่น้อง เนี่ยแนวเนี้ย จากต้นนี้ ห่างไปต้นอีกต้นหนึ่งนู้นนะ2 เมตรพี่น้อง แต่แนวตามตะวันเนี่ย4 เมตร แต่ถ้า20 ปีนี่ก็คงจะเป็น8 เมตรนะพี่น้องเอาตัดต้นไปใช้งานต้นกลางไปใช้งาน4 เมตร แต่เจ้าต้น2 เมตรนี่คงจะจัดการไปตั้งแต่ทีแรกเลยพี่น้อง ก็ปลูกรวมๆไป เจอเป็นแถวเลยเนี่ย2 เมตรเนี่ย เดี๋ยวต้องจัดการออก ปึ๊บ แล้วก็เลื่อ แถวนี้ก็ประดู ติดกระซักเนี่ย ประดูก็แข่งสู้ไม่ได้พี่น้องยังแข่งสู้ต้นสักไม่ได้เนี่ย ต้นโตๆเลยนะต้นโตๆก็ยังสู้ไม่ได้เลย ประดู4 ปีพี่น้อง4 ปีประดู กำลังสู้กับซักเลย แต่ประดู่กับสักเนี่ยพอผมว่ามีสิทธิ์สู้ได้ในระยะยาวเพราะว่าต้นสักเนี่ยออกดอกแหละ ต้นสักออกดอกตั้งแต่3 ปีกว่าๆก็เริ่มมีดอกต้นสักนะพี่น้อง เวลามีดอกมันต้องเอาสารอาหารไปเลี้ยงดอกเลี้ยงเม็ด เลี้ยงพ่น มันก็เลยจะต้องท่วงเวลาในการโตนิดนึงอ่ะประดู่9 ปียังไม่มีดอกยังไม่มีเมล็ดนะที่ผมปลูกไว้นะ แต่ก็ไม่แน่นะอันนี้อาจจะมีก้อนก็ได้แล้วแต่ความสมบูรณ์หรือเปล่า ฮะ อันนี้ประดู่4 ปีพี่น้อง ไม่นานเลย เราเรียนก็4 ปีแล้ว เรียน เดี๋ยวนี้เรียนเนี่ย กี่ปีอะม.ต้น3 ปีม.ปลาย3 ปี6 ปี นี่ เรียนแบบ ปริญญาเนี่ย4 ปี แต่ต้องจบตามเกณฑ์นะไม่ใช่ไปเรียนไม่ไปโรงเรียนนะ5-6 ปีพี่น้อง ผมเรียนนะ ใช้เวลานานกว่าเพื่อนนะเก็บความรู้ให้นั้น ช่างไฟฟ้าพี่น้องปวส การศึกษามีน้อยแค่นี้ก็พอละ แค่นี้ก็ โอ้ พ่อแม่ลำบากใจนักเลย ผมเรียนนะ <laughs> เอาพี่น้อง <laughs> นี่ส่วนเจ้าต้นนี้พยอม ก็อยู่ติดกับประดู่ พี่น้อง พยอมห้อมไก่ โตช้ากว่าประดู่นะ พยอมโตช้ากว่าประดู่แต่ก็โตเร็วกว่าต้นยางนานะ ที่ดินแดดบ้านผมนะพี่น้องนี่เนี่ยพยอมโอ้โห ตอนนี้บ่าย 2 โมงพี่น้อง ดูลำต้น พยอมห้อมไก่แน่นอนพี่น้องไม้ดีด้วย ไม้ทำบันไดได้อะเขาทำบันไดนี่ไม้ต้องถึกต้องทนนะเพราะว่าบันไดนี่จะโดนแดดโดนฝน และห้อมด้วยเป็นไม้ขุดหลอมได้ดีนะดูพี่น้องดูพยอมต้นนู้นนะเห็นป่ะพี่น้อง นี่ ต้นนี้ก็โตดีนะ เทียบกับดูดิโอ้โหคนละชั้นเลยเหมือนบันไดเลย พยอมประดู่ซักเรียงกันเป็นขั้นบันไดเลยพี่น้อง พยอมก็จะเตี้ยหน่อย และยางนานี่ เหมือนขั้นบันไดเข้าไปใหญ่เลย ยางนาโตช้า ที่บ้านผมนะโตช้านี่ ดูดิยางนา ข้างหน้าก็4 ปีนะ เมื่อจะเพิ่งออกตัวได้ปีนี้นะ ยางนา แล้วก็พยอมต้นพยอมนะเป็นขั้นบันไดไปเลย ส่วนเจ้าต้นนี้ประดู แล้วก็สักพี่น้องดูดิ ฮะ ส่วนนี้ยางนาพี่น้องยางนาต้นนี้โตสุด โตกว่าเข้านี่ดูดิ นี่ จากพื้นมาประมาณ80 เซน ยังไม่โตแต่ใบเริ่มงามแล้วพี่น้องเนี่ย ใบงามแล้ว ปีก้อนๆใบเรื่องอยู่นั้นแหละไม่ยอมเจริญเติบโตพี่น้องยางนา ใบเรื่องและแตกยอดอ่อนน้อยแต่ปีนี้โอ้โหแตกยอดอ่อนดีจังเลยนะ พญาแห่งไม้เลยยางนา สูงปีดเลยพี่น้อง แล้วก็ มีน้ำมันเติมน้ำมันดีเซล เป็นน้ำมันดีเซล น้ำมันเบนซินเราก็เผาถ่านใช้เป็นน้ำมันเบนซิน ส่วนน้ำมันดีเซลเราก็ใช้ยางนาพี่น้องโอ้โหสุดยอดเลย จริงนะยางนาเนี่ย แต่มันต้องต้นใหญ่ๆ สักโอบหนึ่งอ่ะ โอบหนึ่งก็ไม่นานประดูนะประดูโอบหนึ่งใช้เวลา17 ปี18 ปีพี่น้อง พยอม4 ปีนี่โดนกิ้งโดนการ ล้มห้องเจ้าต้นดับเบิลเอพี่น้อง ถ้าไม่ล้มปีนี้ไปล้มปีหน้าเบลเลอร์เลย มันยิ่งจะทำลายหลัง ทับต้นอื่นไปใหญ่เลย การปลูกอันให้ตัดก้อนเราก็ต้องดูด้วยนะพี่น้องว่าเราจะโค่นได้ไม่ได้ บางทีโค่นยากอีก ต้องใช้ช่างฝีมือต้องใช้ฝีมือคนฝีมือมาโค่นก็ต้อง เสียเงินไปอีกพี่น้อง เอาที่พอ เราพอช่วยเหลือตัวเองได้นะ วางแผน แต่ไม่มีการผิดพี่น้องปลูกป่า นี่มาดูนี่ กิ่งก็จะ เลือดน้อยหน่อยเพราะว่า โดนการตัดโคนของ นี่ กิ่งหักโดน ดับเบิลเอฟาด นี่ก็ยางนามาซ้อมแทนสักไว้พี่น้องต้นสักตาย ก็เลยเอายางนามาปลูกแทน ใบก็ยังไม่งามเลยนะดูดิ ลักษณะขาดสารอาหารอะไรทุกอย่างเลย ไม่สมบูรณ์ รากยัง พัฒนาการยังไม่ได้พี่น้อง แต่สักวันมันจะต้องโตที่สุดสูงที่สุด <laughs> ยางนาสูงที่สุดอยู่แล้วปี๊ดเลยสูงปี๊ดเลยพี่น้อง ตอนเด็กที่ผมอยู่ป่านะ พอผมอยู่ป่าทำมาหากินปลูกทำไร ผมตื่นมาตอนเช้านะเช้ามืดดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นก็จะเห็นเงาต้นยางนามันสูงโด่งเกินต้นอื่นก็ แบบภูเขานะมีต้นไม้เยอะนะแล้วก็มีต้นหนึ่งยางนาสูงเหมือนไก่เลยพี่น้องมองไป <laughs> มองในเงาก็จินตนาการตอนเด็กก็เหมือนไก่เลย ยังจำไม่ลืมพี่น้อง ธรรมชาติเป็นสิ่งที่สวยงามมากๆนี่มันมือเสื้อก็โดนการตัดโค่นนี่จน จน ย้อยไปเลยแมลงก็ลงอีกแมลงกินใบก้นหมดเลยแต่ไม่ตายนะพี่น้อง ยังไม่ตายยังเลื้อยขึ้นไปอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าโคนมาโดนตัดเนี่ยต้องใส่โคนโดนตัดมันก็จะฝ่อไปนี่ นี่ก็อีกต้น มันมือเสื้อพี่น้อง จะรอดไม่รอดนะแต่รอดพี่น้องเพราะว่า มันฟังหัวแล้วเดี๋ยวมันก็จะออก มา ปีแล้วผมไม่ได้ขุดเลยเนี่ยมันอันเนี้ย ปีนี้ว่าจะลองขุดดูจะกล้าขุดปะเนี่ย หาพี่น้อง ปีแล้วไม่ได้ขุด คือผ่าน1 ปีเต็มไปแล้ว ปี2เต็มเลย นี่ ต้นนี้งามหน่อย กระเท้าผมปลูกอยู่ห้างต้นหน่อย นี่พี่น้อง กระเท้ามันมือเสื้อ ง่ายมากๆเลยพี่น้อง แค่เรามาปลูกให้ถูกฤดูนะจะไม่ต้องดูแลเลย แต่ไม่ถูกฤดูมันก็ยังมีหัวมีอะไรนู่นนะขึ้นไป ใต้กับต้นสักไปทุ่งเลย นี่ก็มาปลูกใหม่พี่น้อง กะจะปลูกให้เต็ม ที่ต้นที่เอามาอยู่กับต้นไม้ที่มันใหญ่ๆพี่น้อง ต้นนั้นใหญ่ๆเริ่มใหญ่ๆแล้วผมก็ อยากจะให้มันมีต้นมันมือเสื้อทุกต้นเลยมันจะได้เป็นมีค่ามากขึ้นไง จะได้ มีประโยชน์ระหว่างหล่อเนื้อไม้ระหว่าง เป็นอย่างอื่นประโยชน์เพิ่มไง พลูพริกไทยอะไรพวกนี้นะพี่น้อง รวมๆกันได้ น่าจะรวมๆกันได้ต้องทดลองของอะไรเนาะ ผมก็ทดลองไปเลยแต่มันนี่มันคือไม่ต้องทดลองแล้วมันมีอยู่ตามธรรมชาติเลยในป่าเนี่ย มันมีตามธรรมชาติในป่าพี่น้อง มีตัวอย่างเห็นๆแหละว่ามันอยู่รวมกันได้ พื้นที่แปลงนี้นะพี่น้อง 2 ไร่ 3 งานกว่าเกือบ3 ไร่นะพี่น้อง2 ไร่ 3 งาน ก็กี่ตารางวาไม่รู้ แต่คราวนี้มันเป็นนาแล้วไง เป็นนาซะด้วย ก็เป็นนาก็ปล่อยเป็นนาไป พี่น้องที่เลือกนี้ก็จะปลูกป่าให้หมด นี่ผมก็ปลูก ยังไม่เต็มดีนะพี่น้อง เนี่ยชุดแรกนี่ก็ยังมีนี่ แนวนี้เลยต้นแดง ชุดแรก แล้วก็ เนี่ย ชุดแรก หัวแถวเลยต้นสักนะ แล้วก็ต้นแดงแล้วก็กระพี้ข้าวควาย ชุดแรก ข้างหน้านี่ก็ชิงชัน3 ปีพี่น้อง ชิงชัน3 ปี โตช้ากว่าประดูนะพี่น้อง ชิงชันกับประดูนี่ ชิงชันนี่จะโตช้ากว่า พี่น้องระแวงแตนน่าดูเลย <laughs> เสียงวีวีไกลๆหู้นี่นึกว่าแตนเล่นเขาแล้วมากิน ชิงชัน3 ปี อันนู้นประดู3 ปีนู้นพี่น้อง เห็นตรงๆ ประดู3 ปี ทีแรกมันได้ปลูกเต็มทีเดียวไงพี่น้อง ชุด4 ปีก็ปลูกได้ประมาณสักไร่นึงแหละ แล้วชุดล่างหนึ่งก็3 ปีปลูกมาปลูกเติมมาอีก แล้วก็ปี ที่แล้วก็ปลูกอีกปีนี้ก็ซ้อมอีกพี่น้อง อันนี้ประดู3 ปี ประดู3 ปี งามดีอยู่ ส่วนนี้ก็2 ปีนี้ยังไม่พอยาอย่างสู้ยาไม่ไหวเลย2 ปีนะข้างหน้านี่พี่น้อง เนี่ยข้างหน้าใน2 ปี ยังสู้ยาไม่ค่อยได้เลยปีที่แล้วแรงจัด แรงทีนี้ก็โอ้โห ไม่โตเลยต้นไม้ไม่ค่อยโต แต่ก็ไม่ตายพี่น้อง ตายถ้าทวนไม่มาก นี่กระพี้ข้าวควายนี่ กระพี้ข้าวควายนี่ก็เป็นไม้แบบว่า มีราคาค่ายง่ายพี่น้อง แล้วโตเร็วจะหักเลย แชมป์เลย ถ้าไม่นับต้นสักนะพี่น้อง คือว่าไม้เนี่ยแข้งอะ พยุงอะไรพวกนี้ สาทร แดง เดี๋ยวไปดูลำต้น ลำต้นกับผีข้าวควายมันเนื้อไม้เอ้ยเปลือกมันก็จะเป็นลักษณะนี้นี่ดูมือผมเลยพี่น้อง นี่นะ นี่ โอ้โห ซ่องอันไม่มิดแล้วซ่องมือซ่อง เอามือกำไม่มิดแล้วซ่องมือพี่น้องกับผีข้าวควาย4 ปีโตเร็วพี่น้อง พวกประดูโตเร็วกับผีข้าวควายก็โตเร็วกว่าอีก แต่ต้นค่อนข้างพุ่งนะแต่กิ่งเยอะพี่น้องเพราะมาตัดกิ่งไป เยอะเลยเหมือนกัน กับพี่ข้าวควาย ปลูก5 ต้นเป็นแถวไป2 เมตรห่างกัน2 เมตรพี่น้อง แต่คงจะต้องโดนตัดไปก้อนเลือสักกี่ต้น2 ต้นยังดี ฮะกับพี่ข้าวควาย โตดีโตเร็ว ส่วนถัดมานี้ก็ต้นแดงพี่น้อง ต้นแดงนี้ก็2 เมตร ต้นแดง ก็โตดีพี่น้อง แต่แผลกับพี่ข้าวควายเนี่ย นี่ ต้นแดง4 ปี โตดีโตเร็วพี่น้อง ไม้คุณภาพด้วย ผมก็เอามาเพิ่มเติมอยู่ต้นแดง นี่ต้นนี้โตจนปิเลยพี่น้อง ปิเลยต้นแดง ดูดิ ดูมือ โตเร็วพี่น้อง แต่ว่ามันก็จะโตเร็วกว่ากันไม่มากเท่าไหร่ ปีนึง ในระยะเวลา10 ปีของอย่างนี้กันไม่เท่าไหร่นะ ไม่แน่ใจพี่น้อง นี่ แดง โตวันโตคืนพี่น้องส่วนนี้ก็สะเดา สะเดาก็ หนึ่งแถวพี่น้อง ปลูกเป็น แถวไปเลย โตเร็วพี่น้อง อันนี้เข้าปีที่5นะใกล้จะ5 ปีเลยสะเดา สะเดานี้โตเร็ว เร็วกว่าสักนะพี่น้อง คือว่า ต้นสักนี้ยังเร็วไม่เท่าสะเดา แต่ก็มีลูกมีผลละพี่น้อง4 ปีครึ่ง4 ปีนะ เริ่มมีละ พี่น้องต้นนี้โตดีดูดิ สะเดา มีช่อให้กินแล้วปีนี้น่าจะมีแล้วฤดูหนาวเนี่ย เนื้อไม้ก็ พอได้พี่น้อง พอแก้ขัดนี่สะเดา แต่ถ้าทำเตียงนอน โบราณบางคนเขาบอกค่มคืนระวังค่มคืนนะพี่น้อง <laughs> นี่ ต้นนี้ก็โตดี ปลูกค่อนข้างที่ ไม่ถึง4 เมตรแล้ว ประมาณสัก2 เมตร บางต้นก็3 เมตรนะ สะเดา สะเดานี้ไม้ขุดล้อม ส่งบูไนส่งซาอุนะพี่น้อง ขุดหลอมง่ายมากพี่น้องสะเดาเป็นง่าย นี่ส่วนแท่นี้ก็เป็นพยุงพี่น้อง4 ปี แต่ว่า รอดไม่หมด ก็ตายบ้าง ตายบ้างก็เพิ่งมาซ่อมมันเลยมีช่องว่างนะ พี่น้อง พยุง ปลูกไว้ริมนี้โอ้โห เราจะตัดทีหลังไหมนะปลูกริมนี้พี่น้อง เดี๋ยวพวก โจรมาขโมย <laughs> คิดไปโน้นเลย นี่4 ปีพี่น้องพยุง อันนั้นนะพวกแซมประดูไว้บางนี่ต้นนี้มีประดูต้นตรงๆประดูนะ นี่กับดู ข้างหน้าเนี่ยประดู4 ปีต้นนี้ก็โอ้โหโตดีจังเลย โตคม โตโชว์พยุงให้ดูพี่น้องมันบอก ดีจะโตโชว์ให้ดู มันเลยโตโชว์ มันนี่ แต่มันจะต้องโตกว่าพี่น้องพยุงแล้วมีฝักมีเมล็ดแล้วนะพยุงอ่ะมีฝักมีเมล็ดอะไรเรียบร้อยแล้ว บางต้น4 ปี ยานี่ก็เป็นตัวคุมนะดินยังดีเลยนะพี่น้อง ความชื้นในดินยังมีเลย ฮะ เกิดเป็นราข้าวราข้าวก็สามารถ ดูดความชื้นได้ พี่น้องพยุง4 ปีต้นขดเขียวหน่อยนะ ค่อนข้างขดเขียวเลยแหละ แต่ละต้นแต่ละต้นนะ มันแบบ มันดิ้นไปดิ้นมาอยู่นะ <laughs> บางต้นก็ โตเร็วพี่น้องบางต้นก็โตไม่ทัน โตช้า แต่ว่าก็ปลูก2 เมตรคูณ4 เมตรพี่น้อง มี2 แถวพยุง2 เมตรคูณ4 เมตร ต้นนี้ก็เป็นแชมป์ของต้นพยุงพี่น้อง4 ปี เลย4 ปีมาแล้วดูดิ ดูมือ สองอันไม่มิดละพี่น้อง สำหรับเจ้าพยุงต้นนี้ ส่วนถัดมา อีกหน่อยมีอยู่5 ต้นพี่น้อง ต้นไม้ที่ผมไม่ค่อยรู้จักไม่ค่อยอะไรพวก5 ต้นไง ที่ไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่ไม่ได้เน้นเท่าไหร่ถ้าทอนเนี่ยพี่น้อง แต่เห็นมันความโตของมันแล้วผมก็ต้องมาเพิ่มเลย นี่ถ้าทอนเนี่ย5 ปีเอ้ย4 ปี กว่า4 ปี4 เดือนแล้ว นี่ พี่น้อง ดูดิ ใหญ่กว่าพยุงโคนใหญ่กว่าพยุงต้นนั้นอีก สาทอน แต่ก็ไม่โตงี้ทุกต้นนะ โตอยู่3 ต้น มีดอกแล้วพี่น้องถ้าถอนก็มีดอกแล้ว4 ปีเนี่ย มีประดูอะไรพวกนี้ยังอันอยู่ เฮ้ยแต่ยังมีน้อยไอ้พวกที่มีดอก ส่วนเจ้าต้นนี่โตยากเลยพี่น้องนี่ มันเล็กก็เข้าเลย โดนแย่งนั้นนานฝาด้านบน ถ้าถอน ไม้น้าปลูกอีกชนิดนึงเลยถ้าประดูโตได้พยุงก็โตได้ พี่น้องมันชอบพื้นที่ลักษณะเดียวกันเลยผมว่านะ ถ้าถอนก็เหมือนกัน ส่วนเจ้าต้นหลังต้นนี้ก็โอ้โหยังมึนยังตั้งท่าไม่ได้เลยยังตั้งท่าโตไม่ได้เลยพี่น้องนี่5 ปีแล้วเอ้ย4 ปีกว่าแล้ว มีอยู่แถวแต่ก็ไม่รอดเลย ตอนแรกโบกคนค่อนข้างยากนิดนึงต้นหลัง แต่พอเอาอย่างอื่นมาแซมเอาประดูมาแซมไว้หมดเลย นิดหน่อยต้นหลังเต็งหลังยางนา พยอม นี่ว่าซ้อมไว้เป็นแถวนี่พี่น้อง มองเห็นเปล่าเอ้ย ปล่อยให้ยาคุมดินมาก่อนเดี๋ยวมาคอยดูกระเท่าเดียว ปีหน้าคงจะได้เห็นแหละพี่น้องเนี่ยตรงเนี้ยนะปีหน้าจะเป็นต้นไม้พุ่มชนะหญ้ามาได้แหละ ไอ้ที่3 ปีก็ชนะหญ้ามาเลยนะ ชนะหญ้ามาแล้ว โอเคครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุข มีจิตใจที่เข้มแข็ง ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้อย่างสวยงามมีคุณธรรมพี่น้อง โอเคครับ